เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญ ตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กัน ในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
สวัสดีครับทุกๆคน ก็ ชาววอร์ดอายุรกรรมนะครับ แล้วก็น้องเก๋จิติมาไทยหานนะครับ ที่กำลังจะไปเรียนต่อ จริงๆแล้วเนี่ยผมกับน้องเก๋เนี่ยก็ เคยราวด้วยกันมาก่อนนะครับ เคยเห็นมาตั้งแต่ตอนที่เป็นนิสิตแพทย์นะครับ เก๋มีความ ตั้งใจในการทำงานสูง แล้วก็มีความขยัน นะครับ ที่จะดูแลคนไข้นะครับ แล้วเก๋ก็ยังรักษามาตรฐานนั้น มาจนเป็นแพทย์ณปัจจุบันว่าเป็นที่รัก ของชาวยุพราชนครไทย แล้วก็ชาววอร์ดอายุรกรรม แล้วก็โดยเฉพาะอายุรแพทย์ทุกคนนะครับ ก็ เห็นน้องเก๋เนี่ยเป็นคนขยันมากนะครับ ก็ขอให้ น้องเก๋รักษาความดีนี้ตลอดไปนะครับ
ขอให้พี่เก๋โชคดี ในการเรียนต่อแล้วก็ ขอให้พี่เก๋ได้มีความสุขใน หลายๆเรื่องรวมถึงชีวิตคู่ด้วยครับชีวิตคู่ด้วยครับ
เ
ครับ <laughs> ก็ขอบคุณพี่เก๋มากพี่เก๋เป็นพี่ที่ดีครับคอยสอนอย่างตอนที่มา ที่นครไทยใหม่ๆครับเป็นพี่เลี้ยงที่ดีมากครับ
ตลอดเวลาที่ได้ร่วมงานกับหมอเก๋มา เอ่อรู้สึกดีใจมาก ที่หมอเก๋มาช่วยงานในตึกที่ดูแลเอาใจใส่เจ้าหน้าที่ในตึกได้อย่างอย่างดีเยี่ยมขนาดนี้ค่ะ เสียดายมากแต่ก็ยินดีกับความสำเร็จของหมอกับความก้าวหน้าของหมอที่จะเข้าเอ่อที่จะอย่างน้อยก็เพิ่มเติมความสามารถของหมอไป แล้วก็ได้กลับไปอยู่ใกล้ๆกับครอบครัวของหมอ ก็เชื่อว่าหมอจะคงความเป็นหมอที่น่ารัก ใจดีกับเพื่อนร่วมงานกับคนไข้อย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ดีใจนะที่ได้เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ ดีใจแทนคนนครไทยด้วยที่คุณหมอเป็นเอ่อเป็นหมอที่ดูแลคนทั้งอำเภอเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้รู้จักคำว่าคนดีไม่มีวันตายนะ กลับมาหากันด้วยนะโอเค
ยินดีด้วยนะคะที่หมอเก๋จะได้กลับไปใกล้บ้านของหมอเก๋แล้วนะคะหมอเก๋เป็นคนน่ารักมากเลยค่ะที่แบบใจดีกับผู้ป่วยแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะยังอยากได้การ์ดหมอเก๋อยู่นะคะ
โชคดีนะคะคุณหมอสู้ๆ
โชคดีค่ะคุณหมอ บ๊ายบายค่ะหมอเก๋โชคดีนะคะ
ผ่านมาด้วยกัน
กลับมาหาพี่ได้นะพร้อมคนรู้ใจนะจ๊ะโชคดีจ้า
ที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลา
ขอให้ มีความสุขแล้วก็โชคดีกับที่ทำงานใหม่นะคะอย่าลืมคิดถึงกันนะคะ
ค่ะขอให้หมอเก๋เจอเพื่อนร่วมงานดีๆนะคะมีความสุขในที่ทำงานใหม่ๆนะคะแล้วก็ คิดถึงเสมอนะคะหมอเก๋มาเยี่ยมกันนะด้วยนะคะ
ด้วยรักค่ะด้วยรักจาก โอ พี ดี นะคะ
ค่ะพี่ฝนนะคะหมอเก๋ในขออนุญาตเป็นตัวแทนของหน่วยงาน ไอ ซี ซักฟอกและก็จ่ายกลางนะคะเอ่อพอรู้ข่าวว่าหมอเก๋จะไปเรียนต่อแล้วเนาะอย่างแรกที่รู้สึกก็คือรู้สึกใจหายนะคะ คือเหมือนเราทำงานด้วยกันมาหลายปีอยู่เนาะก็รู้สึกใจหายแต่อีกมุมนึงก็รู้สึกยินดีนะคะที่พอหมอเก๋เรียนจบหมอเก๋จะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวที่อุบลนะคะหมอเก๋คือหมอที่ลุยมาทำงานแต่เช้าเวลามีคนไข้ที่วอร์ดหรือว่าที่ตึกอาการไม่ดีหมอเก๋ก็จะอยู่เคียงคู่กับน้องๆตลอดและอีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกดีใจที่ทำงาน ไอ ซี ร่วมกับหมอเก๋นะคะอวยพรให้หมอเก๋ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งนะคะแล้วก็เจริญก้าวหน้าในในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็เดินทางไปศึกษาต่ออย่างปลอดภัยนะคะ
ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด
เก๋ไว้เจอกันอีกนะคะ
จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความ
ครับหมอเก๋สวัสดีครับขอบคุณนะครับหมอเก๋ขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ
โชคดีนะเก๋เราจะคิดถึงเก๋นะ
กังวลใจ จะไปในทันใด
หมอเก๋
จะ
แล้วพี่จะ consult ใคร
ไปจะใกล้ไกล
ล่ะ
ถ้าหากเป็นเธอจะ
อาจารย์เก๋ครับ ขอให้เป็นถึงปลัดเป็นรองอธิบดีไปเลยนะครับ แล้วผมจะโทรไป consult นะครับ
พี่เก๋ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ ขอบคุณที่ดูแลทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
กับชีวิต
บ๊ายบายเก๋ๆโชคดีนะ ต้องคิดถึงมากๆแน่เลยโทร consult ได้เนาะ
ขอให้มีความสุขเจริญก้าวหน้าในที่หน้าที่การงานนะคะโชคดีค่ะ
ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ